ครับสวัสดีครับจุกับผมอีกแล้วบักหมูกับ Assassin Chris สามรับพระเอกหน้าใหม่ Corner นั่นเองไปออกจากบ้านไปทำภารกิจกันเลยหนดิซีภาระภาระอยู่ไกลไหมไม่ไกลวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงมาตาลุงรอแล้วไม่หนาวแล้วลุง สวัครับอชิลิสเอเรนมาแล้ว r n i n g อร์มสวัสดีเ l เช่นกันครับ You taking a trip จะไปเที่ยวหรไอครับฉันตัดสินใจจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านหน่อยแล้วมึงต้องมาช่วยกูขึ้นมาซ่อมบ้านสินะ มาแล้วอุ๊ยอะไรวะเมืเ่อกี้เพื่อยิงทะลุรถบอสตันปีพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเห็นสาวอย่ามองอขอโทษครับมาเนี่ยที่นี่เหลือเชื่อเลย คนเสียงกินฉันเคยร,รู้สึกเหมือนนายครั้งหนึ่งทุกวันนี้ฉันแสวงหา,วากกความสงบแต่ที่นี่มีชีวิตมากเลยมีโอกาสเยอะแยะเต็มไปหมดแค่แป๊บ,แบ,บเดียวนะแค่แป๊บ,แบ,บเดียว There's a store close to here. Buy the items on this list. Tell this list. Tell where the carriage is, and loaded. You're also going to need a new name. A new name. Your skin is fair enough that you might pass for one with Spanish or Italian blood. Better to be thought a Spaniard than a native. And both are better still than I. มีสายเลือดมาจากหลายที่ความจริงและความเป็นจริงไม่ใช่สิ่งเดียวกันคอนเนอร์ <Connor. S 2> <Connor> ใช่ That will your name. นี่จะเป็นชื่อของนายก็ได้ไปเลย c o เอวิิตจรนัสโตอขอปีหน่อยได้ไหม ไหอัปเดตแมปไหนสิไต่ขึ้นไปฮึบฮึบฮึบโอเคซิงโครไนซ์โอ้ยวสวยละสิกระโดดลง ไปไปซื้อของ You lost I need the items on this list will you be paying with coin or trade some of these things I have some I don't lumber's hard to come by since so my supplier up and vanished I whole have have pitch though nails too Right. Uh, where do you want this delivered? I'm uh, is near the state house. <laughs> uh, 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 okay. on, i should return to Achilles. I'm not i i not we headed to the customs house to toss some quips at the lobsters. What happened? That's what we're going to find out. Jay, we're we're follow me. Gonna we're going to run With me to King Street. We'll show them. Mm. Down to the customs house for a spree. Come along. Good election. บอกให้ที่สไลด์ม็อบซะสิ่งนี้ถูกไม่ให้ทำทำไมไม่กลับไปอังกฤษล่ะไม่มีอะไรดีหรอกกลับบ้านและทุกอย่างจะอยู่เพียโทษจะไม่มีความผิดอ่ะผมไม่กลัวมึงเ้ยตรงนู้นแหละอ๋อ

เฮเทมจะมาทำให้มันว <Hey, S 2> ุ <boy. S 2> <Hey. S 1> hey, ่นวายขึ้น ตา,ตามเข้าไปนู่นนี่ยตามขึ้นไปค่อยๆย่อ,ยยอง มีหันมามองด้วยฉลาดยังไงต่อครับยา Your plot is ended, not quite ไม่หรอก ไม่ด oh, I mean. ียิงเลยน่นนี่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  ต้องหาอะ킬ิสอ่ะจบแล้วล่ะอ่กะกันชัอกันพาร์ทต่อไปครับสวัสดีครับ